ສະບາຍດີ LT Vision ทุเรียนปลอด covid ไทยไปจีนผ่านรถไฟลาวจีนอีก 500 ตัน ผู้ประกอบการไทยนำทุเรียน 500 ตัน ส่งไปจีน ผ่านด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย ก่อนขึ้นขบวนรถไฟจากลาวไปสู่จีน มูลค่ารวมกว่า 90 ล้านบาท ศุลกากรเผยขั้นตอนการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรต้องทำให้ครบสมบูรณ์ เพราะจีนเข้มงวดมาตรการซีโร่โควิดไม่จำเป็นจะไม่แกะซีล โดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ที่ด่านศุลกากรหนองคาย มีรถบรรทุกเย็นของบริษัทสปีดอินเตอร์ทรานสปอร์ตจำกัด ซึ่งทำการบรรทุกทุเรียนจากล้งภาคตะวันออกของไทยจำนวน 500 ตัน มูลค่ากว่า 89 ล้าน1แสนบาท จอดรอทำพิธีผ่านด่านที่ด่านศุลกากรหนองคาย โดยเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ตรวจสอบเอกสารใบขนส่งรถบรรทุก 27 คัน ตามระเบียบ ต้องรอให้รถจอดครบจำนวนที่แจ้ง จากนั้นจึงจะสามารถเดินทางผ่านแดนไปได้ ทำให้มีการเข้าใจผิดว่าการดำเนินการล่าช้า และจะทำให้ทุเรียนตกค้าง นายวุฒิเร่งประดุงทอง นายด่านศุลกากรหนองคายได้กล่าวครับว่าในการขนส่งสินค้าผ่านแดน ทางด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะสินค้าการเกษตร พืชผล ผลไม้ นับตั้งแต่มีการเปิดใช้รถไฟลาวจีน พบว่ามีปริมาณสินค้าผ่านด่านทางด้านนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงนี้จะมีทุเรียนต้องการส่งออกไปยังประเทศจีนเป็นจำนวนมาก สินค้าประเภทนี้มีการซีลมา และมีการตรวจสอบจากหน่วยงาน survey ของรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนในประเทศไทย โดยทางจีนจะไปดูที่ต้นทางของผู้ผลิต เช่น ถ้าทุเรียนมาจากล้งที่จันทบุรี หรือล้งที่ระยอง จะมีการตรวจการบรรจุ และมีการซีลที่เป็นเหมือนกับการรับรองของผู้ซื้อในประเทศจีน เหมือนเป็นการผ่านการดูแลมาแล้วในระดับหนึ่ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ประจำอยู่ที่ล้ง ก็จะทำการตรวจสอบ แล้วจะส่งเลขซีลเข้ามาในระบบของศุลกากร หากนำส่งออกทางด้านศุลกากรหนองคาย ไม่ว่าจะทางรถหรือทางรถไฟ เจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืชผลหนองคาย จะเป็นผู้ตรวจซีลนี้ก่อน และจะทำการออกใบไซโตที่เป็นการยืนยันว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย ไม่มีแมลงหรือสารปนเปื้อน ในด่านศุลกากรหนองคายกล่าวอีกครับว่าเมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้วผู้ประกอบการจะนำเอกสารเหล่านี้มาแนบกับใบขน ยื่นให้ศุลกากรทำการตรวจปล่อย หากขั้นตอนที่ว่านี้เรียบร้อย ศุลกากรจะสามารถตรวจปล่อยได้ทันทีในเวลาที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เนื่องจากสินค้าทางการเกษตร กรณีที่ไม่เปิดตู้เย็น ซึ่งจีนกำลังใช้นโยบาย Zero COVID คือซีลต้องไม่แตก ไม่มีการแกะซีล สามารถตรวจปล่อยได้เลย ซึ่งทางศุลกากรจะไม่ไปยุ่งเรื่องนี้ เพราะหากซีลแตกจะมีปัญหาทำให้ต้องเอาลงจากรถ แล้วดูว่าสินค้าภายในนั้นได้รับความเสียหายอย่างไรหรือไม่ และกรมวิชาการการเกษตรจะเป็นผู้ดูแลรับรองอีกทีหนึ่งเพราะกรมวิชาการทางการเกษตรก็ต้องระวังไม่ให้เกิดปัญหาการสวมทุเรียนของประเทศเพื่อนบ้าน หรือหากมีผู้ไม่หวังดีกับผลไม้ไทยด้วยการนำผลไม้ที่ติดโควิดมีสารปนเปื้อนใส่เข้าไปหรือซีลแตกทางจีนจะมีความกังวลดังนั้นกระบวนการดังกล่าวเป็นเหมือนการควบคุมความสะอาดและควบคุมป้องกันการปนเปื้อนไปแล้วศุลกากรก็จะดำเนินการตรวจปล่อยยกเว้นกรณีที่มีข้อสงสัยจริงๆจึงจะดำเนินการแต่ต้องแจ้งให้ทราบก่อน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี